ไลฟ์ในรถยังร้อนเลยหรือว่าโดนแดด เพราะว่าร้อนไหม ร้อนมากไหม นี่นะคะขอบคุณคุณทรฝากถุงผ้าถุง สวยค่ะบ้านอยู่ตรงไหนคะของบุรีรัมย์ อันนี้มันไม่ใช่ผ้าถุงนะคะ มันเป็นผ้าพันคอค่ะมันเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่นะคะนี่นะคะ คุณแอนนิวนะคะ FC ทัก ID Line เพิ่มมาได้นะ 0622726832 นะคะ 0622726832 นะคะ ไปไหนไปนานไหมน้องเฟื่องอ๋อพี่สำราญ เฟื่องอ่ะจริงๆแล้วอ่ะกำหนดการไม่นานหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่มีรถกลับนะคะถ้าให้แฟนเฟื่องมาส่ง แล้วก็ต้องมารับอีกนะคะเพราะว่า เฟื่องจะมีงานในช่วงประมาณหลัง20ไปแล้วนะคะ ก็จะมีงานอีกนะคะเพราะฉะนั้นมันกลับไปกลับมานะคะก็เปลืองค่าน้ำมันนะคะเนาะ คุณเสียสัสิธรสวัสดีค่ะนี่คุณอัชราวดีสวัสดีนะคะคุณสัสิธร เดินทางปลอดภัย แล้วค่ะตอบบัตรให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะขอบคุณค่ะคุณนภาไปไหนคะคุณเฟื่องกลับบุรีรัมย์ค่ะ นี่เอาให้ดู สิเนาะคุณวิจิตราขอบคุณเฟื่องคงจะไลฟ์ไม่นานแน่เลย FC ทำไมโทรศัพท์ร้อนจังเลย ขนาดอยู่ในแอร์นะเนี่ย ร้อนเหรอพ่อ ง่วงนอนแล้ว นี่นะคะ FC ก็เนาะเวลาเดินทางบ้านเดินทางกลับนะคะ FC เนาะก็สงสารนะคะสงสารพ่อบ้านนะคะขับรถมาก็เหนื่อยนะคะ FC เดินทางกลับอีกก็เหนื่อยอีกเดี๋ยวจะมาส่งอีกก็เหนื่อยอีกค่ะ FC เนาะ นี่แหละมันก็หลายอย่างนะ นี่นะคะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะน้องเฟื่องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะพี่เยาวลักษณ์นะคะ คุณนภาไปรถใครอ๋อรถเฟื่องเองนะคะอุ้ย โอ้ย
เปิดไฟเลี้ยวอะไรเปิดปั๊บเลี้ยวปั๊บ
เปิดไฟเลี้ยวแบบกระชั้นชิดมากเลยอ่ะ คุณพรพันธ์สวัสดีค่ะก็ไปรถส่วนตัวนะคะ FC เนาะถ้าไม่ไปรถส่วนตัวเฟื่องไม่มีรถกลับนะคะมันต้องขึ้นรถ ประจำทางมันต้องไปลงหลายที่นะคะขึ้นรถจาก หน้าบ้านนะคะไปลง จากบ้านม่วงนะคะไปลงสกลต่อจากสกล ไปลงอุบลนะคะจากอุบลไปลงบุรีรัมย์นะคะแบบโอ้โหหลายต่อมากนะคะ FC เนาะ เฟื่องก็เลยแบบตัดสินใจให้ทางบ้านมาส่งนะคะเพราะฉะนั้นในการเดินทางกลับของเฟื่องอ่ะไปกลับอาจจะลำบาก นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเดินทางไปมาไปมามันลำบากมากนะคะ ลำบากหนึ่งก็ค่าน้ำมันนี่แหละ FC เนาะค่าน้ำมันไม่ใช่หมดน้อยๆเพราะฉะนั้น FC อย่าลืมไปชมคลิปให้เฟื่องนะ เฟื่องก็อยากเดินทางไปกลับเหมือนแอดเสือแหละไปแอดเสือก็ขับรถเป็นเนาะเฟื่องขับรถไม่เป็น ขับมอไซค์ยังไม่แข็งเลย FC เฟื่องอ่ะ <laughs> ขับมอไซค์ยังไม่แข็งเลยนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ คุณพรพันธ์สวัสดีค่ะ คุณรับนะคะ รับใช่ไหมคะ รับหรือไรเนาะฟังมองไม่ค่อยเห็นนะคุณสมหมายสวัสดีค่ะ คุณสมปองเดินทางปลอดภัยแอดเฟื่องขอบคุณค่ะ คุณสมหมายขอบคุณนะคะ คุณเฟื่องที่เขียนชื่อให้ค่ะ ถ้าเฟื่องอยู่เฟื่องเขียนให้ทุกคนนะคะเนาะ คุณสาริตาสวัสดีค่ะ คุณพยอมเดินทางปลอดภัยนะคะ น้องเฟื่องขอบคุณค่ะพี่พยอมนะคะ คุณสาริตา คุณญาติกสวัสดีค่ะ คุณ สาริตานะคะรู้ว่าเฟื่องอ่านถูกหรือเปล่านะภาษาอังกฤษนะคะ คุณเมดีนะคะ คุณรัตนาสวัสดีค่ะ คุณเมดีขอบคุณค่ะ คุณนภาเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณเฟื่องขอบคุณค่ะ คุณเมดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC อย่าลืมไปชมคลิปให้เฟื่องนะ ชมโฆษณาให้เฟื่องด้วยนะคะ รู้สึกว่าโฆษณาตกนะเดือนนี้ <laughs> คุณชุติมาสวัสดีค่ะ กี่แปดริ้วกี้ใช่ไหมคะ คุณบัวเงิน ค่ะกี้แปดริ้วคุณเมดิน้องแอนนิวเนี่ยนะคะเฟื่องกลับ มาอีกทีเฟื่องก็คงจะเอาอุปกรณ์การทำ นะคะสอนแม่แม่ทำบายสีนะคะ นี่นะคะก็เฟื่องก็คุณหยาดพิรุณสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ทองเพียรสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ทองเพียรไปไหน ไปเดินกับลุง2 วันเพิ่งได้มาดูไลฟ์สดอ๋อเฟื่องกลับบุรีรัมย์ค่ะกลับบุรีรัมย์นะคะ คุณหยาดพิรุณขอบคุณค่ะ คุณแม่รัตนาขอบคุณนะคะ อันนี้ถึงไหนแล้วพ่อ
เออ
วัดศรีจอมธาตุ
อำเภอพังโคน
อำเภอพังโคนนะคะ นี่ถึงอำเภอพังโคนแล้วนะคะ FC